เธอมาถึงแล้วนะเธอนี่ ไร่ชาลุงเดชจ้ะเธอนี่เห็นไหมจ้าเธอจ๋า วิวดีมากเลยเธอทุกคน สวัสดีค่ะพี่ขา โอ้โหน่าอร่อยนะคะ เธอ แล้วแบบ เธอดูวิวสิเธอ นี่ที่เขารีวิวกันนะเธอ เห็นไหมจ๊ะเธอนู่น ไร่ชามันจะอยู่ข้างล่างจ้ะเธอนี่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  โอ้โห วิวสวยมากวิวสวยมาก เธอสั่งอะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นอาหารนะพี่อยากได้เป็นแบบชาอะไรเงี้ย
เหรอ ถามเขาดิมีปะ
กล้าถามไหมครับไม่กล้า
ได้ถามเขาตรงไหนอ่ะคนขาย
นะครับ เป็น
นอกจากอาหารมีอย่างอื่นไหมคะ
ยังมีอยู่ไหมครับเป็นเค้ก
มีก็มีได้อยู่ได้อยู่
อ่า
อันนี้ค่ะอันนี้
อ๋อ
อันเล็กอันเล็ก
โอเคครับ
อ่ะเธอไม่ดูอันเล็กไง
อ่า
เธอไปดูอันใหญ่ไง
ขอบคุณมากครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ไหนมีอะไรบ้าง
ฟอร์ดปกรณ์
เธอดูเมนูหน่อย
นี่ทำไมไม่แต่งตัวสวยๆ
แม่หนูแต่งไม่ได้หนูไปมาหลายที่มากเลยแม่
เอาอะไรครับมีกาแฟร้อนครับชาขาวร้อน
พรุ่งนี้ต้องสวยๆนะเอาไม่ได้พักแถวไหนกันเนี่ยหรือว่าไม่ได้พักแถวนี้
ชาอูหลงร้อน ชาเขียวร้อน
เดี๋ยวหนูจะไปแม่กำปองต่อค่ะ
อ๋อโอ้
เฮ้ยชาเขียวร้อนน่าน่ากิน
ไม่ไม่ไปถึงมืดเลยเหรอเนี่ย
โอเค เอา เอา ชาขาวร้อน
เนี่ยสรรพคุณมันจะตามนั้นเลยเนาะ
โอเค
มีแบบอันไหนแนะนำไหมครับ
signature คือชาขาวอะครับ
ชาขาว
เค้กก็จะเป็นเค้กชาเขียว
ไหนครับเค้กชาเขียว
กับน้องเขียนเขียน
นี่ชาขาวเธอเป็นชาดั้งเดิมสายพันธุ์อัสอัสอัดอะไรเนี่ยอัสสัมเหรอ
เอาอันนี้สอง
ครับเป็นพันธุ์อาสัมครับ
รสชาติอ่อนนุ่มชุ่มคอ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ชะลอความแก่เออต้องอันนี้แล้วแหละ
เอาอันนี้สองครับแล้วก็เค้กพี่แพรรี่เอาไหม
อุ้ยเป็นกาลูกเป็นกาเป็นกาท่านสองท่านมาสองท่านเนาะ
เอาเอา ใช่สองท่านค่ะ
ครับผม
ครับพอพออยู่ครับเป็นกาใหญ่เหมือนกัน
เธอมันแบบ เลิศมากอ่าสักชิ้นก็ได้ค่ะชิ้นใหญ่ปะ เอามา ตอนนี้ฉันมาอยู่ในไร่ชาแล้วนะเธอนี่เห็นไหมเธอ เธอนี่ไร่ชาจ้ะเธอจ๋าฉันเพิ่งรู้ว่า ต้นชามันมีดอกด้วยนะเธอนี่ เขาไม่ได้ให้เก็บนะเธอแต่ว่าสามารถลงมาถ่ายรูปได้แล้วก็ข้างบนนะเธอเขาจะมีตะกร้า ให้ยืมเธอแต่ว่าเสียค่าบำรุงตะกร้าห้าบาทเธอ ก็เลยแบบเก๋ๆนี่แฟนนางแบบอยากถ่ายไงดิฉันก็เลยแบบนางอยากถ่ายรูปฉันก็เลยแบบลงมาก่อนเพราะว่าจะได้แบบ เก็บบรรยากาศมาฝากเธอเธอดูนี่เราเรามาจากข้างบนนู้นเธอ สวยมากเธอเพิ่งแบบมีโมเมนต์มาอยู่ในไร่ชาครั้งแรกเธอเห็นไหม นี่นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเธอ ลงมาสิ <laughs> เธอเห็นไหมเห็นไหมนางอยู่ตรงมุมกล้องอะเธอนั่นแหละ แต่ว่าอากาศเย็นมากเหมือนฝนเพิ่งตกไปโชคดีมากเลยทุกคนคือเรามาตอนที่ฝนมันหยุดแล้วเธอ feel แบบ เป็นสาวไร่ชาเธอมาเก็บชาเธอ นี่เธอนั่งตรงนี้เลย กิ๊บเก๋นี่มันจะมีขั้นบันไดลงไปเธอ ดูสิ อยากเห็นบรรยากาศไหมเดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ดูเธอ นี่เธอหน้ากล้องมันจะเป็นอย่างนี้เลยเธอนี่ ต้นชาเธอ นี่ยอดอ่อนของนางเห็นปะ และที่บอกเมื่อกี้คือ นางมีดอกด้วยนะ เธอเห็นไหมเธอเห็นดอกชาไหมเธอ นางมีดอกเมื่อกี้อ่ะ อืมต้นข้างบนนะเธอ เดี๋ยวให้ดูแต่ว่านี่คือจะเป็นแบบ นี่บรรยากาศนี่เธอนี่ต้องเลนวายจะได้เห็นแบบ ความสวยความสวยสดงดงาม สวยมากอากาศเย็นมาก เออไม่ต้องแซวนางแล้วนะที่แบบนางแบบใส่ชุดกันหนาวมาเธอ <laughs> ไหนล่ะไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาล่ะ เนี่ยไอทีแบบควรใส่ไม่ใส่ นี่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 ดอกชาที่ว่าเธอนี่นี่นี่ นี่นี่ ดอกชาเธอ
ไม่ใช่เขาเด็ดไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ไหมใช่ดอกชาปะ
ดอกชามันเขาเด็ดไปหมดแล้ว
เนี่ยแล้วเนี่ยดอกอะไร
ไหนอะ
เนี่ย
เออว่ะใช่
เหรอ ใช่ปะ
ใช่ แต่เขาเอาใบมันอะ
สวยมากเหรอ ทุกคนดูทุกคนดู ดูวิวนู่นแล้วตรงนู้นน่ะเหมือนมีคาเฟ่หรืออะไรมันเป็นคาเฟ่เหรอ ทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ ซูมห้าเข้าไปเลยชัดหรือเปล่าไม่รู้นะเธอ เธอนู่นมันจะมีแบบ แต่เราตั้งใจมาแบบไล่ชาลุงเดชไงเราก็เลยแบบ สั่งเมื่อกี้เราสั่งชาขาวไปหนึ่งกาแล้วก็เค้กด้วยเดี๋ยวจะแบบกินร้อนๆรีวิวเดี๋ยวให้แฟนเขารีวิวนู่นหมอกนะเธอไม่ใช่ พี เอ็ม นะจ๊ะ เออใครว่าเชียงใหม่มี พี เอ็ม ไม่ใช่นะจ๊ะหน้านี้ก็คือเป็นอันนี้ล้วนๆเลยจ้ะ เป็นหมอก นี่สามร้อยหกสิบองศา
จริงจัง วัน
นู่นข้างบนที่เรามามันจะเป็นตรงนู้น ใช่ไหมที่รัก แล้วเธอเอาตะกร้ามาทำอะไร <laughs> ไปไล่ส้มก็มีตะกร้ามาไล่ชาก็มีตะกร้านะเธอ ถ่ายรูปหรือยัง นายหันมาหน่อยสิ หนุ่มดอยเก็บชาเป็นยังไงขอดูหน่อย ไงแล้วทำแบบถ่ายกล้องโปรซะด้วยนะเธอ <laughs> ถ่ายเป็นเหรอถามจริง
ถ่ายเป็น
เธออ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้นางก่อนนะคะทุกคน
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ไหนอะตรงไหนอะ
เนี่ยดูดิ
ถ่ายมาเลยเขาจะทำท่าเล่นโทรศัพท์นะ
ได้
โอเคไหม นางโดนหลอกทุกคน ฉันแอบถ่ายเธอ นี่นี่นี่เธออันนี้คือเบื้องหลังนะเออนางถ่ายรูปเป็นเธอนางสวยอยู่ แต่ว่านางถ่ายดิฉันแบบร้อยรูปก็คือใช้ได้รูปเดียว ดิฉันถ่ายให้นางสิบรูปใช้ได้ทั้งสิบรูปจ้ะ อ่ะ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  นี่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 มีการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอร์แล้วนึ่ง ไปเถอะไปกินอันนั้นเถอะ ไปกินเค้กเถอะไปเดี๋ยวเค้กไม่อร่อยไปแล้วค่ะทุกคน นี่ทำอะไรคะ
ลินชาครับ
ลินชาทำไมน้ำมันขาวอย่างเงี้ย
เป็นชาขาวครับ
โอเค
อืม
วางลงค่ะเธอ ชาขาว กินกับอันนี้เธอสั่งอันนี้มามันคืออะไรอ่ะ
เค้กชาเขียวครับ
ดูน่ากินมากเลยนะเธอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
มาจิบชากันเถอะที่รัก ทุกคนนี่นะคะนี่ของเขา
อืมโห
ทำไม
กลิ่นดีมาก
หอมเนาะ
ใช่ โอ้โห
ชุ่มคอ
ชุ่มคอ
เธอแล้วมาแบบมากินแบบบรรยากาศแบบ
อืม
เนี่ยเธอ หนาวหนาวเย็นเย็นแบบนี้แล้วชาร้อนๆนะมันเข้ากัน แล้วก็ตบท้ายด้วย อันนี้สักชิ้นหนึ่ง ขนมเค้กชาเขียว เขาทำน่าทานมากเธอ ยังไม่ได้จ่ายเงินด้วยนะเรื่องเรื่อง <laughs> เธอกินเสร็จแล้วรีบนะ
อย่างเดียว
เดี๋ยว ทำทีเธอแบบว่าขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เขาก็จะบอกว่าลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถ <laughs> ทุกคนมา จิบชากันจ้าเขามีแต่จิบชายามบ่ายอันนี้คือแบบ จิบชาตอนค่ำอะไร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 
ถือให้ครับ
เธอทำอะไร นี่ ชุบ คุ้มค่าสำหรับการขับรถมาเนาะ
คุ้มค่ามาก
ชั่วโมงหนึ่ง ห่างกันกับไร่ส้มประมาณหนึ่งชั่วโมงเพราะมันอยู่คนละที่เลย
หนึ่งชั่วโมงเกือบสองชั่วโมง
ใช่แต่นี่ขากลับสิมืด <laughs> จะทำยังไงจ้าที่รัก นี่นี่นี่ เออสายคอนเทนต์ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งทำอะไรทำอะไรทำอะไร <laughs> แล้วชาเขียวเย็นๆเอามาทำไมซื้อมาทำไม
ซื้อมากินครับ